คือใครนะครับที่บอกว่า Azzenka นะครับหลังจากที่ถูก rework มาใหม่นะครับปรับมาแล้วกากมากคิดผิดนะครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะเล่นให้ดูนะครับ Azzenka ในช่วง late game บอกเลยว่าโหดมาก และตอนนี้นะครับสามารถตั้งป้อมนะครับเพื่อสร้าง damage แก่เป้าหมายได้ มันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่าในการตั้งป้อมนะครับในช่วงต้นเกมอ่ะมันอาจจะยังไม่แรงนะครับ ก็คือการตั้งป้อมง่ายๆนะครับแล้วกด skill 1แล้วก็ skill 2ค้างไว้ พอเป้าหมายมามันจะโจมตีอัตโนมัติเลย เดี๋ยวรอดูนะฮะ สักครู่นะครับ ก่อนอื่นก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกม ก็อาจจะไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ เคลียร์ไปก่อนนะครับ บอกแล้วว่า late game อ่ะแป๊บเดียวตายเลยนะ โหดนะ Azzenka แล้วก็สามารถทำให้ตัวเองเป็นอมตะได้นะครับ คล้ายๆกับมี item off ในตัวอ้าวได้เลยเนี่ย เพื่อนสวย ยกหนึ่งทีครับ skill flick ครับ โจมตีปุ๊บอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มาตัวแรกแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย เอเลนดอร์ เอาดิ เอาดิโจมตีไม่ได้นะครับผมอมตะนะครับเมื่อกี้ อ้าว ไม่กลับเหรอ โอ้โห จังหวะนี้ตายครับ ยังไงก็ตาย ยังไงก็ตาย นี่ครับหนึ่งทีร่วงครับ ulti อีก6วินะครับ เพื่อนโดนไล่มาอยู่นะครับ รอบนี้เนี่ย skill 1ดักครับ skill 2แบบนี้เข้าไปครับแช่ไหม ulti 3ครับร่วงครับเร็วมาร่วงไหม ไม่ตายเหรอ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ รอ late game สักประมาณ12 13นาที14นาทีขึ้น ข้างล่างต้องระวังนะครับ กลางหาย ป่าหายนะครับ น่าจะ3ตัวนะครับข้างล่าง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอยครับถอยด่วน skill ดักมาโดน ulti ผลักไปก่อนครับ แล้วก็ flick ออกมา โยนไว้หนึ่งทีครับ เก็บเลื่อนต่อฮะ เก็บเลื่อนไว้ แล้วก็ดักให้เพื่อนครับ เอาเพื่อนไม่หนีครับ แล้วก็โยนต่อเลยครับ เฮ้ยตายในเนี่ย เรียบร้อยครับร่วงฮะ เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาแล้ว เร็วมาไม่กลับตายเลยครับในเนี่ย เรียบร้อยตัวที่2เนี่ยมันชิงได้ไงเสาอะ นี่ครับแช่แข็งตัวเองก็ได้ แล้วก็ทำ damage อีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวช่วง late game นะครับจะตั้งป้อมให้ดูนะ ตั้งป้อมแล้วฝาก skill 2ไว้ มันจะใช้งานอัตโนมัตินะครับ คือแรงมากเลยนะ ถ้าใครแบบติดกับดักอะ่ะ ไม่รู้แบบนี้ซวยเลยนะ แรงครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาเลือดแค่นี้เหรอ เลือดแค่นี้ครับ ulti เข้าไปครับมัน flick ตายครับตาย โดน creep ตีตาย flick ไม่ทันนะโดอีรอดักนะครับรอดัก ไปครับทันไหมเนี่ย ยกครับ skill 2ขว้างไป ulti ครับยับ ไม่ตายครับโอเค เด้งไปครับเด้งไปเด้งมาเรียบร้อยครับเด้งไปเด้งมา โอเคตายไหมตายไหม ตายนี่เพื่อน ยกครับ skill 2สวย ulti ก็ถือว่า cooldown ไวเลยครับ Azzenka ข้างบนน่าจะตายหรือเปล่าเนี่ย2ตัว เฮ้ยเพื่อนเอาดิดิดิ เรียบร้อยครับ อย่าให้เด้งอย่าให้เด้ง เอาป้อมต่อเลยครับ เฮ้ยแต่ว่าข้างบนนะฮะ ข้างบนว่าไงครับข้างบนข้างบน รอ ชึบ ตายนี่เนี่ยตายนี่เนี่ยสวย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตั้งป้อมให้ดูนะครับ โดนไหมไม่ได้ครับไม่ได้ไม่เป็นไร ชึบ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  เฮ้ยโดนโดนโดน รวบเพื่อนสวย ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ทันโอเคตาย carry ตายไหม เรียบร้อย carry เฮ้ยมันตามมาดิเพื่อนเอาดิตายนี่เนี่ยตายนะครับตายนะ สวย skill 2ครับเด้งไปเด้งมาแบบนี้2แน่ครับปึ๊บเรียบร้อย skill ต่อครับเด้งต่อได้ไหม ตายครับ ulti ไม่โดนไม่เป็นไร เดี๋ยวว้าไปกันบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดักหลัง dark นะครับต้องมีตัวมาแน่และบางคนก็ไม่รู้นะ ถ้ามานี่คือแบบบางครั้งก็ตายได้นะครับถ้าตัวบางอ่ะ นี่ครับวางไว้วางไว้วางไว้ครับมาไหมเฮ้ยมาจริงมาจริงตายนะครับตายแน่ตายไหมเรียบร้อยครับเปต้าตายครับไปครับ ulti ผลักไปครับย้ำ skill 2ย้ำหนึ่งทีครับ เอาหนีด่วนไม่ทันละแช่แข็งเลยไหมไม่ทันนะครับ กะจะแช่แข็งเป็นอมตะเริ่มต่อครับผมเริ่มต่อ skill 2เอาเดียวดิ โอ้โหครึ่งหลอด <laughs> แรงจัด โอเค เดี๋ยวดักต่อครับดักต่อดักตั้งป้อมดักต่อครับ ไปครับไม่ต้องตั้งละ สวย ulti ครับยกหนึ่งที skill ครับปึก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 เด้งครับตายไหมเรียบร้อยครับเปต้า แช่แข็งตัวเองเป็นอมตะ flick ออกมาครับ แป๊บนึงเดี๋ยวรอ หาเงินเยอะนะครับผมจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นสมุดเขียวแทนเลยนะ ก็คือแบบ ชุดเดียวมีจอดแน่บางครั้งนะ เดี๋ยวเราดูให้เราดู เด้งไปเด้งมา โอ้โหเกือบตายครับเร็วมา late game นะครับตอนนี้นะครับ18นาทีแล้ว ตั้งป้อมทิ้งไว้ครับ มาดิมาดิ <laughs> โดนตั้งป้อมทิ้งไปแน่ ตั้งป้อมทิ้งไว้ครับ เฮ้ยโดนแล้วเนี่ย ไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยตายว่ะอ้าวแล้ว carry ทำไมเนี่ย ดักไว้ดักไว้ดักไว้ ตั้งป้อม เอา buff ฟ้าต่อเลยครับ buff ฟ้าต่อ ขี้เกียจกลับบ้านเลยครับ แรงนะครับปรับมาใหม่อ่ะ มันก็โอเคเลยนะ เพราะว่ามันมีเสาไงมันเด้งได้อ่ะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม RV นะครับ Hero Skin Line ก็ทักไปได้ที่เพจแอดมินต้น TP7 นะครับของจริงต้องติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับ ไปเดี๋ยวเพื่อนผมว่ามันเอา dark นะ มาเอา dark ครับทุกคน มา ตั้งป้อมทิ้งไว้ครับ ทันไหม ulti ไปเลยเพื่อน skill ยกครับ ล่วงหนึ่งศพครับนั่นคือ carry นะฮะ มันใช้ตายเกิดละ รอ เดี๋ยวมาผมตั้งป้อมทิ้งไว้นะครับมีตัวตายแน่ ก่อนนั้นก็เคลียร์ creep ก่อนดูดี damage โหรัวๆเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งป้อมดีกว่าทิ้งไว้ครับ ชิป มีไหมไม่มาเอ้ยมา เอ้ยมาครับตายไหม เฮ้ยจะตายจะตายโอ้โหเอเลนดอร์ ถ้ามี skill 2ก่อนนะตายนะครับเมื่อกี้เอเลนดอร์มันลบล้างได้ไง อ้าวสจวต เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาครับตายไหม เรียบร้อยล่วงครับเรียวมะเด้งไปเด้งมาเรียบร้อยล่วงครับ เฮ้ยเริ่มแรงเริ่มแรงแล้ว โอเคเดี๋ยวเราออกเป็นสมุดสีเขียวดีกว่านะครับก็คือ กะเอาทีเดียวตายเลยนะ โอเค รองเท้าแป๊บนึง ชึบ โอเค เอาดิ ulti ไปแบบนี้เด้งไปครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ เอเลนดอร์ชุดเดียวจอดอ่ะ โหดจริงเล่นง่ายเลยครับ แถมเข้าโอ้โหดูทุกคน เปต้ากับ อะไรนะเปต้ากับสจวต โอเคเราออกสมุดเขียวดีกว่านะครับขายรองเท้าแบบนี้โอ้โหสุดยอดพลังเวทครับตอนนี้ แรงจัด มานี่เดี๋ยวตั้งป้อมรอเลย เดี๋ยวทุกคนดูนะฮะ มีใครจะมาไหม จะได้ตั้งป้อมรอ มาแล้ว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  ชึบโอ้ไม่มีตัวใกล้ ได้ไหมเนี่ย ไอเปต้ามันเนียนว่ะ มันเนียนทุกคนมันเนียนเฮ้ยตายนี่ carry สู้ไม่ได้เหรอ โอ้แรงจัด เอาดิเอาดิมี flick ครับมี flick มี flick เพื่อน ไปกันนี่ไง สวย2ตัวกับ double kill double kill อะครับเด้งไปเด้งมา โอ้โห แรงจริงครับบอกแล้วชุดเดียวจอด ลองกันนะครับเซตนี้นะครับโหดจริง เด้งไปครับ1ดอก <laughs> เหมือนมีกับดักในตัวทุกคน อ้าวอ้าวตายโอ้โหเห็นไหมทุกคนเซตนี้เอาไปเลยจัดครับโคตรแรง เดี๋ยวรออัปเดตเข้ามานะครับ เหลือแค่ตัวเดียวนะตายแน่เอาดิเอาดิ ไปครับ ulti ผลักไปเลยตายล่วงครับบอกแล้วว่าแรงมาก ทันไหมเนี่ยเอ็นทันไหม จึ๊บจึ๊บเด้งไปเด้งมาปึ๊บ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  คีบเลือด 18,000 เยอะมาก คีบลดอะ น่าจะไม่ทันนะครับ แต่ว่าผมจะบอกให้ดูนะ skill ครับ ulti ผลักไปแบบนี้ตายไหม โอ้ยนิดเดียวเองอะโอ้โห ถ้าผมปล่อย skill 2 3ไอ้ตายเออชนะเหรอก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการมารีวิว Azzenka นะครับ